สวัสดีครับผม กลับเข้ามาสู่เกม Seven Guardians นะครับ ตอนวันสำหรับวันนี้นะครับผมจะมาอัปเกรดตัวละครนะครับ Evolution มันเองครับ มา Evo มันครับผม ผมจะ Evo เอาแบบที่คุ้มค่าที่สุดก็คือ Dragon Wizard ดีกว่า เพราะว่ามีตัวเดียวครับผมเป็น 4 ดาวแท้หรือสมบูรณ์นั่นเอง นะครับผมเป็น 4 ดาวที่แบบยังเป็นขั้นเบื้องต้นของมันอยู่นะ เอาเป็นว่าเลื่อนขั้นครับผมกดเลื่อนขั้นไปก่อน ตัวที่ผมไม่ใช้นะครับ นี่เลยครับแรกๆเดี๋ยวแป๊บนึง ต้องเอาของออกจากพวกนี้ก่อน เอาของออกเพื่อเอาไปใช้กับตัวอื่นก็ได้นะครับเผื่อมีของที่จำเป็นในการใช้ ยกเลิกทั้งหมด ส่วนวิสาไม่ได้ใช้อยู่แล้ว สุ่มมาได้เมื่อวานนี้ นี่ได้ใส่อะไรไหมใส่ก็ เอาไปบวกพอแต้มไม่เฉยก็ได้ครับ โกเรมตัวนี้เอาออกเรียบร้อยแล้วครับผมโอเคเราเข้าไปที่ดราก้อนวิสาดเลย เลื่อนระดับ นี่เอ้ามัน มีปาร์ตี้อื่นอยู่ไม่เป็นไรครับผมปาร์ตี้อื่นไปเอาออกได้ครับผม เสร็จแล้วก็เอาตัวที่จำเป็นไหมตัวนี้ครับ นี่ตัวนี้อยู่ในปาร์ตี้อื่นแล้วไม่เป็นไร กด 30,000 ไปเลยครับผมเราจะแปลงเป็น5 ดาว ให้ดูซิ ได้เป็นตัว5 ดาวแบบไหน วิ่งสวยสดงดงามเลยนะครับ5 ดาวเดี๋ยวปั๊มมันให้มันเวลสูงกว่านี้หน่อย สัก เวล8เนี่ยก็เลยประมาณ สูงกว่าเดิมนิดหน่อยครับผมก็ดีครับ แล้วเราก็ต้องอัพ ตัวนี้อัพได้ปะ เดี๋ยวลองดูก่อนว่ามีตัวอะไรให้อัพได้ อ๋อโอเคมีนี่ครับผม จัดไปเลยอันนี้คราวป่าวะ เดี๋ยวไม่มั่นใจเอานี่ครับผมตัวนี้ นี้โอเคเลย เป็น4 ดาวครับผม Warrior Cloud เราครับผม พอดีของมันหักเดี๋ยวทำให้มันขึ้นมา smooth นิดนึงก่อน แจ่มเลย พลังใหม่ครับอัพสำเร็จแล้ว Cloud Warrior เขาสวยขึ้นละ เดี๋ยวเอาไปลุยครับตอนนี้ต้องไปปั๊มเวล ด้วย จัดลงปาร์ตี้ครับผม skill ค่อนข้างที่จะเหมือนเดิมแต่ก็แรงขึ้นนะคิดว่านะครับ แล้วเราก็มาเคลียร์ chapter กันหน่อยเดี๋ยวเอารางวัลก่อนครับ พลังใหม่ ไม่มีอะไรดีเลย โอ้โห Snow Warlord Undead การตีโต้ของ Snow Warlord ของเราเท่กว่าเปล่าวะ จำเลย โอ้ยมาทีตายปิวไอ้ปิวสิว่ามันปิวแรงมาก เดี๋ยวผมขอปล่อยไปก่อน บางฉากออโต้ก็ไม่ไหวครับผมต้องการตัวที่จำเป็นจริงก็ไม่ออกมาสักที โอเคต่อไปเลยครับ 14-17 การป้องกันของ Defender อะไรครับ ของ Defender มืดมืดนะครับมืดมืด Undead ด้วย มีเป็นโครงกระดูก มีกากอยมาด้วยฮะ เราต้องปล่อยสายยิงครับผมดักมันไว้ ระหว่างวิสาดกับ ตัวนี้พอดีเป๊ะเลยครับ อาร์เชอร์ บอส chapter เข้าพอดีเลย เดี๋ยวเราค่อยว่ากันกับบอส chapter ทีหลัง18แล้วนะจ๊ะ มันถึง20ไหมนะ แต่ว่าทำไม18ยังไม่ครึ่งเลยฮะ คือ19โอ้โหเดี๋ยวมันมาไงวะเดี๋ยว Defender ออกมาก่อน ให้ Defender ออกมาก่อนไม่งั้นเละ โอ้ โห โรก ไหวไหมเนี่ย เดี๋ยวแวบๆก็มาเลยครับ พี่ก็ไหลยาวครับมาแล้ว โอ้โหเจาะ โอ้ สายโหด โอ้ เดี๋ยวแป๊บนึงเดี๋ยว Warlord ออกมาดิ Warlord เดี๋ยวเพิ่งเดินไปนะแม่งยิงเอายิงเอาเลยมาแล้ว Warlord มา Golem มา Golem มา เอาไปทุบมาหน่อยดิอ้าปิว นี่ปิวตายไหมไม่ตายโอ้อึดอยู่อึดอยู่อึดอยู่ลูกพี่ จัดเลยครับลูกพี่ลูก มังกรเลยครับผมชอบมังกร เอาลกพิษไปเอาพิษมาให้มันดับหน่อย เอาให้ดูเดือมดูดื่ม มันจะกลายเป็นอะไรโอ้กับดัก โอ้โหมันต้องรีบหน่อยครับผม ดี ผ่านแล้ว ขอนี้ก็ได้อันนี้ก็ดีเหมือนกันอะดีหมดละอันเนี้ย ต่อไป chapter ที่20เป็นบอสด้วยเว้ย20มันยาวไป40เลยใช่ไหมเนี่ย30มั้ง โอเค อันนี้ก็ไม่ค่อยน่าเอาเท่าไหร่เอาไว้เถอะ มา บิ๊กฮอนคืนชีพ มันตายกันด้วยวะ ไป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  ไปไปไปเลย ยิงให้มันปิวยิงให้ปิวปิวไหมตรงนี้ทางปิวยาก เฮ้ยดราก้อนวิสาดออกมาเร็วแหม เข้าป้อมแล้วเนี่ย เร็วๆดี อีป้อมเละแล้วมันจ่อป้อมแล้วเนี่ย ไม่เอานะ มาให้โอ้โหมันจ่อป้อมมาก โอ้ โห ไม่คิดจะดึงป้อมเขาออกไปเลยเหรอ ให้มันล้มหน่อยดี เร็วๆวอลลอดวอลลอดเอ้ยชนะเฉยเว้ยเฮ้ย ชื่นใจ มาเถอะเดี๋ยวเราจะเคลียร์ไปเรื่อยๆ มีความเสี่ยงในการแพ้ มันเข้าไปชิดป้อมมาก โอเคครับผม สำหรับการอัปเกรดแล้วก็ test นะครับผมมาเล่นลุย chapter กันในวันนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับ เดี๋ยวเข้าไปดูในคลิปหน้านะครับผม